อดทนรอจนนานพอสมควรแล้วคืนหนึ่งนั่งภาวนา จิตยังรู้เห็นความเป็นมาผู้นำบ้านป่าเรียกประชุมกันพร้อมกับไต่ถามหาความจริงจากลูกบ้านที่ให้ไปสังเกตการนั้นได้ผล ชั้นใด พวกที่คอยเฝ้าดูท่านมาตอบว่าไม่มีอะไร ไปดักมองสังเกตที่ไร เวลาใด ไม่คลาดคลาเห็นแต่ท่านนั้นสำรวมแล้วเดินกลับไปกลับมา บางครั้งนั่งนิ่งหลับตาไม่มีท่าทางเป็นพิษเป็นภัยทางที่ดีพวกเรานั้นควรเข้าไปถามไทยให้รู้แน่ว่าเหตุใดท่านถึงเดินไป เดินมา บางคราวนั่งนิ่งหลับตาท่านเดินและนั่งทำไม พอตื่นเช้าท่านเล่าให้พระ ที่มาด้วยได้ฟังทันใด ว่าเขาเริ่มจะกลับใจมาคิดใหม่ ในทางที่ดีเมื่อคืนเขาประชุมพลันเห็นพ้องต้องกันแล้วนี่เดี๋ยวเขาคงไม่รอรีรีบมาไต่ถามขอข้องใจ พอวันสองวันจากนั้นมาชาวบ้านป่าก็มาจริงๆคนหนึ่งถามว่าทำไม หลับตานิ่งบางทีเดินมา เดินไป ทั้งนั่งและเดินไปมาตุเจ้าค้นหาอะไร ท่านก็พูดตอบทันใดพุทโธเราหายนั่นน่ะสิเรานั่งเดินตามหาพุทโธ พุทโธของเราอยู่นี่ยังไม่พบเจอสักทีไม่รู้หลบลี้ไปหนใด เขาถามว่าตัวพุทโธที่ว่า หน้าตาเป็นไฉน เราช่วยตู้เจ้าหาได้ไหมท่านตอบว่าได้ไม่มี ปัญหาพุทโธที่ว่านี้เป็นดวงแก้วงามล้ำค่าประเสริฐเลิศในโลกาฉลาดรอบรู้เนื้อใดเขาถามว่าพุทโธ ใหญ่โตนั้นสักเท่าไร ท่านตอบไม่เล็กไม่ใหญ่ทั้งนอกทั้งในกำลังพอดี ท่านพูดต่อไปว่า
ใครหาพุทโธพบคนนั้นประเสริฐมองเห็นอะไรได้ตามใจหวัง
มองเห็นนรกสวรรค์ได้ไหมทุกเจ้า
มองเห็นสิไม่เห็นจะว่าประเสริฐได้อย่างไร
ลูกเมียผัวตายไปมองเห็นได้ไหมตุ๊เจ้า
มองเห็นได้หมดเมื่อได้พุทโธแล้ว
สว่างมากไหม
ท่านสว่างมากยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ตั้งร้อยดวงพันดวง เพราะดวงอาทิตย์ไม่สามารถส่องเห็นนรกสวรรค์ได้แต่ดวงพุทโธส่องเห็นหมด
ผู้หญิงและเด็กช่วยหาได้ไหม
ได้หมดไม่นิยมว่าหญิงหรือชายเด็กหรือผู้ใหญ่ใครหาก็ได้ทั้งนั้น
พุทโธนั้นประเสริฐทางใดกันผีได้ไหม
ได้ผีก็กลัวพุทโธมากใครหาพุทโธแม้ยังไม่พบผีเริ่มกลัวผู้นั้นแล้ว
พุทโธเป็นแก้วสีอะไรตู้เจ้า
พุทโธเป็นแก้วดวงสว่างไสวและมีหลายสีจนนับไม่ได้ พุทโธนี้เป็นสมบัติอันวิเศษของพระพุทธเจ้าได้มอบให้เรามาไว้หลายปีแล้วแต่เราเองยังหาพุทโธที่ท่านมอบให้นั้นยังไม่เจอ ถ้าสูจะพากันช่วยเราหาพุทโธจริงๆให้พากันนั่งนิ่งๆหรือเดินไปเดินมานึกในใจว่า พุทโธ พุทโธ อยู่ภายในโดยเฉพาะ ไม่ให้จิตส่งออกไปนอกกายให้รู้อยู่กับคำว่าพุทโธ พุทโธเท่านั้น ถ้าทำอย่างนี้พวกสูอาจเจอพุทโธก่อนเราก็ได้
การนั่งหรือเดินหาพุทโธจะให้นั่งหรือเดินนานสักเท่าใด
ให้นั่งหรือเดินเพียง15หรือ20นาทีก่อนสำหรับตอนแรก พุทโธท่านยังไม่อยากให้พวกเราตามหาท่านนานนัก กลัวจะเหนื่อย แล้วตามพุทโธไม่ทันเดี๋ยวจะขี้เกียจเสียก่อนเอาละเอาแค่นี้ก่อน ถ้าอธิบายมากกว่านี้พวกสูจะจำวิธีไม่ได้แล้วตามหาพุทโธไม่พบ
พอชาวบ้านทราบวิธีตามที่พวกมาถามท่านนำไปเล่าให้ฟังกันแล้ว ต่างคนต่างสนใจฝึกหัดนึกพุทโธภายในใจโดยทั่วกัน นับแต่หัวหน้าบ้านลงมาถึงผู้หญิงและเด็กๆที่พอรู้วิธีนึกพุทโธได้ แล้วโดยไม่คิดคาดฝันเกิดอัศจรรย์ประจักษ์เห็นจริงจนได้ คนหนึ่งที่เป็นผู้ชายตามหาพุทโธที่หายนั้นไปไม่นานรู้ธรรมและช่ำเย็นได้เห็นพุทโธตามท่าน ตามที่อาจารย์มั่นท่านแนะนำสอนสั่ง เขาทำตามอย่างจริงจัง ตามพุทโธไม่ห่างจวบจนกระทั่งเขาได้พุทโธดังว่า พบความกระจ่างสว่างสวัยเกิดขึ้นที่ใจอารามสวยงามล้ำค่า พุทโธที่ตนค้นหา ที่ท่านบอกว่าพุทโธนั้นมาหายไปไกล ที่จริงแล้วท่านรู้ดีพุทโธไม่หนีหายไป แต่เป็นอุบายฉลาดและมีเมตตา ตูเจ้าเองปรารถนา ให้เฮามาได้บุญได้สุขเกื้อกูลพบสุขสมบูรณ์ยิ่งใหญ่ เขามาเล่าให้ท่านฟัง เมื่อท่านได้ฟังแล้วก็แนะนำทำต่อไป ได้เพิ่มเติมและอธิบายขั้นตอนต่อไปให้เขาเข้าใจยิ่งในธรรมล่วงเลยอีกไม่นานที่ท่านอาจารย์แนะนำเขายิ่งรู้ธรรมรู้จิตรู้ใจคนอื่น ทุกเวลานั่งและยืนจนชาวบ้านคนอื่น ต่างชื่นต่างชมและต่างนิยมทำตามอย่างทั้งเคารพเลื่อมใสเชื่อฟังพระอาจารย์มั่นนั้นอย่างถึงใจ เป็นที่อัศจรรย์ไม่คาดฝันว่าจะมีผู้รู้เห็นธรรมของพระพุทธเจ้าภายในใจอย่างประจักษ์โดยไม่เนิ่นนานนัก คือผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตามหาพุทโธแล้วประสบธรรมคือความสงบสุขทางใจจากการนึกบริกรรมพุทโธตามวิธีที่ท่านบอก ก่อนหน้า 3-4 วันที่เขาจะประสบผลจากพุทโธเขานอนหลับฝันถึงท่านพระอาจารย์มั่นว่า
ตุเจ้าเอาเตียนใหญ่ที่จุดไฟอย่างสว่างไสวมาติดไว้บนหัวเฮา พอตุเจ้าติดเตียนเสร็จแล้วนับหัวเฮาลงไป มีแสงสว่างไสวไปโดยตลอด เฮาดีใจหลายว่าเฮาได้ของดีมีแสงสว่างแผ่ออกไปนอกตัวเฮาตั้งหลายหลายวา พอจิตเฮาเป็นอย่างนั้นเฮาก็รีบมาหาตุเจ้าทันทีเลย
เขาเล่าเรื่องความฝันและความเป็นไปของจิตให้ท่านฟังอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านพระอาจารย์มั่น ก็ได้อธิบายเพิ่มเติมให้เขาไปทำต่อ ปรากฏว่าได้ผลอย่างรวดเร็วและยังสามารถรู้ใจของผู้อื่นได้อีกด้วยท่านเองก็ถามเขาบ้างเป็นเชิงเล่นๆว่า
จิตของเฮาเป็นอย่างไร มีบาปมากไหม
เขาตอบท่านทันทีเลยว่า
จิตของตุเจ้าบ่มีจุดมีดวงเหลืออยู่แล้วทีนี้หมู่เฮาฮู้แล้วว่าตุเจ้าเป็นผู้วิเศษประเสริฐสุดในโลก และฉลาดหาอุบายเมตตามาสั่งสอนหมู่เฮา พุทโธบ่ได้หายไปไหนจิตของตุเจ้าเป็นพุทโธอยู่แล้ว ที่ตุเจ้าบอกให้หมู่เฮาตามหาพุทโธก็เพราะปรารถนาให้หมู่เฮาได้บุญมีความสุขและพบพุทโธดวงประเสริฐที่ใจตนเองบ่ใจนั่งหาเดินหาพุทโธคือตุเจ้า
นับแต่นั้นมา คนในหมู่บ้านต่างก็เกิดความสนใจและพากันภาวนาพุทโธเพิ่มขึ้นไปตามๆกัน และมีอยู่หลายคนในหมู่บ้านทั้งหญิงชายที่ภาวนาเป็น และได้รับความร่มเย็นในรสพระธรรม แต่มีเขาคนนั้นที่เก่งกว่าเพื่อนเวลาท่านกลับจากบิณฑบาตคนที่ภาวนาได้เก่งกว่าใครคนนั้นจะตามส่งบาตรและศึกษาธรรมกับท่านทุกวัน เว้นแต่เขาจะติดธุระจำเป็นจริงๆเท่านั้น ลำดับต่อมา สิ่งที่เคยขาดแคลนแสนอัตคัด ก็กลับกลายเป็นความสมบูรณ์ขึ้นมาตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นทางจงกรมกุฏิที่พักที่ฉัน พวกเขาพร้อมใจกันทำถวายท่านเองจนเป็นที่เรียบร้อยไปหมดโดยที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากบอกพวกเขาเลยสักคำ